ผมอยากจะนามสกุลหลีกภัยฮะแต่ผมกลายเป็นนามสกุลเจอภัยครับ เจอเข้าไป4ภัยเลยนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดีครับ ผม ได้ใช้ในช่วงเวลาในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้ลงพื้นที่ต่างจังหวัดหลายครั้ง เพื่อตรวจพื้นที่หาความช่วยเหลือ ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดที่ประสบปัญหาภัยพิบัติ ต่างๆนานา ได้เห็นสภาพปัญหา ปีนี้พี่น้องประชาชนเผชิญกับปัญหาภัยพิบัติ อย่างเช่นน้ำท่วมที่หนักหนาสาหัสอย่างจริงๆ เรื่องการเยียวยา ผมจึงขอให้ทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้เร่งดำเนินการโดยด่วนที่สุดนะครับ ให้มีความครอบคลุม และทั่วถึงลดขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้การช่วยเหลือเงินช่วยเหลือต่างๆนะครับ หรือว่างบประมาณต่างๆ นโยบายต่างๆนะครับ ได้ ไปถึงมือพี่น้องประชาชนผู้ประสบความเดือดร้อนให้เร็วที่สุด ปีนี้อาจจะต้องมีการมุ่งเน้น ในเรื่องของ การแก้ปัญหา 4 ภัยที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ ในช่วงเวลาที่รัฐบาลของผมได้เข้ามาบริหารประเทศนั้น นะครับ ผม อยากจะนามสกุลหลีกภัยฮะ แต่ผมกลายเป็นนามสกุลเจอภัยครับ เจอเข้าไป4ภัยเลยนะครับ ก็คือภัยเศรษฐกิจ ภัยความมั่นคง ภัยสังคม แล้วก็ภัยธรรมชาติ